สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อของ Honda CRV G ห้า เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ตัว Minor Change นะครับหน้าตาก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลย นะครับล้อตัวนี้เรียกได้ว่ากระแสฮอตมากนะครับแม้กระทั่ง Gen หก ออกมาแล้วตัวนี้ก็ยังมีคนถามอยู่ นะครับล้อตัวนี้เขาเรียกกันลายดอกไม้นะครับถ้าเป็นตัวก่อน minor เขาจะเรียกลายเต่าทองอันนั้นคือ nickname นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมชอบทั้งคู่นะครับใส่ด้วยกันได้หมดนะครับตัวนี้เรามีเป็นล้อสภาพใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ สิบแปด กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่ง offset สี่สิบห้า นะครับล้อแท้นะนะครับสวยงามชัดเจน นะครับล้อตัวนี้ใส่กับรถ Honda ห้า รูได้ทุกคันใส่ Accord ใส่ Civic ได้ใส่ Step Wagon ได้ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับล้อใหม่ๆแบบนี้ตอนนี้เราเหลือไม่เยอะแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีชุดสุดท้ายแล้ว นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะสนใจทักมาได้เลยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ